เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมณพรจริงๆก็ในสัดส่วนที่เป็นเกี่ยวกับรถเมล์เนี่ยมันต้องลิงก์กันกับกรมขนส่งทางบกแต่กระทรวงคมนาคมใช้วิธีที่ฉลาดครับท่านประธานครับรัฐมนตรีท่านหนึ่งดูขนส่งทางบกอีกท่านหนึ่งดูขสมกเดี๋ยวรอบหน้ามาพอผมจะถามขสมกเกี่ยวกับรถเมล์ท่านก็โยนไปที่ท่านรัฐมนตรีมณพรที่ก็คงไม่มาสัปดาห์หน้า มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านประธานครับเราถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไงครับผมงงครับ หรือท่านสุริยะต้องมาตอบผมคิดว่าท่านสุริยะต้องมาตอบนะครับในกรณีแบบนี้เพราะจะได้ครอบคลุมทั้งกระทรวงเลยครับก็ได้ไม่ต้องโยนกันไปโยนกันมาครับขอบคุณครับ ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต9บางเขนจตุจักรหลักสี่พรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับผมไม่เข้าใจครับผมอยากรู้ครับทำไมทุกวันอังคารรัฐมนตรีไปประชุมครม.ได้แต่วันพฤหัสมาตอบไม่ได้ครับในสภาท่านมณพรเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอยู่กันตรงนี้แต่ก็ไม่อนุญาตให้ท่านตอบทั้งที่ท่านก็อยู่ในสภาแล้วเรื่องที่ผมถามเป็นเรื่องใหญ่ของกระทรวงคมนาคมนะครับท่านประธานครับกระทบกับประชาชนหลายล้านคนมันไม่สำคัญมันไม่เร่งด่วนหรอกครับรัฐมนตรีคมนาคมมีถึง3คนแต่ไม่ตอบผม3คนเลยครับ แต่จริงๆต้องบอกความอย่างนี้ครับว่าเรื่องนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่1ใน3ท่านต้องตอบได้นะครับเพราะเป็นเรื่องใหญ่ของกระทรวงคมนาคมที่ประชาชนหลายล้านคนกระทบอยู่ตาทีหมอชิด2เป็นเรื่องของท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์ท่านสุริยะก็ไปตอบครับตาทีเรื่องแลนบริดจ์เป็นของท่านสุริยะในฐานะผู้กำกับสนข.ท่านมณพรก็เอามาตอบได้ครับแต่เรื่องที่ผมถามกลับไม่มีใครจะตอบครับเรื่องระบบขนส่งมวลชนท่านสุริยะก็ดูแลภาพรวมของทั้งประเทศท่านสุรพงษ์ดูแลขนส่งทางบกท่านมณพรดูแลขสมก.แต่ไม่มีใครตอบทั้ง3ท่านเลยผมอยากรู้ครับว่าทำไมถึงไม่ตอบกัน แล้วโควต้ากระทู้ถามสดเนี่ยมันฝ่ายค้านเรามีกันแค่อาทิตย์ละ2ครั้งนะครับท่านเล่นไม่ตอบครึ่งนั้นหนึ่งเนี่ยก็คือหายไปแล้ว 50% สัปดาห์หน้าผมก็ต้องไปแย่งเพื่อนสมาชิกคนอื่นอีกกระทบเพื่อนสมาชิกไม่พอครับความเสียหายของประชาชนกลับไม่รับการแก้ไขครับท่านประธานครับผมฝากตรงนี้ครับท่านครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีมณพรครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจากประเด็นคำถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในเรื่องของประเด็นกระทู้ถามสดด้วยวาจาในวันนี้นะคะเนื่องจากภารกิจของการที่จะประเด็นคำถามของท่านที่จะถามกระทู้สดมีภารกิจในส่วนที่เกี่ยวข้องคือขนส่งทางบกเนื่องจากท่านรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์วันนี้ท่านติดประชุมนะคะเรื่องของรถไฟฟ้านะคะแล้วก็ท่านมีนัดหมายก่อนหน้านั้นแล้วจริงๆท่านก็ได้ถามนะคะว่าจะมีการเลื่อนกระทู้ถามสดด้วยวาจาไปเป็นสักประมาณบ่ายโมงหรือไม่แต่ปรากฏว่ามันเลื่อนไม่ได้เนื่องจากเป็นกระทู้ถามสดด้วยวาจาจริงๆทางกระทู้ในส่วนของกระทรวงคมนาคมไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถามทั่วไปกระทู้ถามสดด้วยวาจากระทู้แยกเฉพาะเนี่ยถ้าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านติดภารกิจท่านก็จะมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยแต่เนื่องจากช่วงเช้า นะคะดิฉันติดกระทู้แยกเฉพาะของท่านสมาชิกจากจังหวัดลำปางของพรรคก้าวไกลฉันก็เลยบอกว่าฉันจะไม่สะดวกในการที่จะใช้เวลามาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาแล้วก็ดิฉันมีกระทู้ถามทั่วไปในเรื่องของท่านสมาชิกจากสงขลาในเรื่องของแลนด์บริดจ์ดิฉันจึงรับกระทู้2กระทู้นะคะส่วนกระทู้ของท่านสมาชิกดิฉันทราบค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นกระทู้ถามสดหรือท่านมีการโพสต์แล้วก็ท่านเป็นคณะกรรมาธิการกระทรวงกรรมาธิการของคมนาคมท่านก็ได้หยิบประเด็นเรื่องนี้ทางกระทรวงคมนาคมก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะท่านสุรพงษ์ฝากดิฉันมาค่ะว่าอาทิตย์หน้านะคะขอหยิบกระทู้ดังกล่าวมาถามอีกในเรื่องของปัญหาการแก้ไขปัญหาของกระทรวงคมนาคมไม่ใช่เพียงแค่ถามกระทู้ ในกระทรวงคมนาคมเองก็ได้เริ่มการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะของท่านสมาชิกที่ท่านโพสต์ใน Facebook ของท่านแล้วก็ได้ทำการแก้ไขแต่ว่าการกระทู้ถามสดนั้นก็จะได้รับทราบกระทู้ถามที่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมและนำไปแก้ไขต่อไปค่ะฉันขออนุญาตตอบแทนของท่านสุรพงษ์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเชิญท่านศุภณัฐครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต9ครับท่านประธานครับเรื่องแรกครับขออภัยท่านรัฐมนตรีครับผมไม่ได้นั่งในกรรมาธิการคมนาคมนะครับต้องขออภัยด้วยอันนี้ท่านเข้าใจผิดครับและเรื่องที่2ครับคืองี้ครับท่านประธานครับท่านสุรพงษ์กำกับกรมขนส่งทางบกก็จริงแต่ท่านมนาพรก็ดูแลขสมก.ซึ่งเป็นผู้บริหารรถเมล์ครับและเรื่องที่ผมถามเนี่ยคือเรื่องรถเมล์กับหมอชิด2ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถไฟฟ้าครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมนาพรจริงๆก็ในสัดส่วนที่เป็นเกี่ยวกับรถเมล์เนี่ยมันต้องลิงก์กันกับกรมขนส่งทางบกแต่กระทรวงคมนาคมใช้วิธีที่ฉลาดครับท่านประธานครับรัฐมนตรีท่านหนึ่งดูขนส่งทางบกอีกท่านหนึ่งดูขสมก.เดี๋ยวรอบหน้ามาพอผมจะถามขสมก.เกี่ยวกับรถเมล์ท่านก็โยนไปที่ท่านรัฐมนตรีมนาพรที่ก็คงไม่มาสัปดาห์หน้า มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านประธานครับเราถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไงครับผมงงครับ หรือท่านสุริยะต้องมาตอบผมคิดว่าท่านสุริยะต้องมาตอบนะครับในกรณีแบบนี้เพราะจะได้ครอบคลุมทั้งกระทรวงเลยครับก็ได้ไม่ต้องโยนกันไปโยนกันมาครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ตอบหรือไม่ตอบเป็นสิทธิ์ของทางรัฐมนตรีนะครับข้อบังคับไม่ได้กำกับไว้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขอเรียนสมาชิกอย่างนี้นะครับในหนังสือที่มีการแจ้งในภารกิจที่ติดของรัฐมนตรีเนี่ยมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับของทางรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยชี้แจงชัดเจนว่าติดขัดภารกิจใดเพราะอะไรอย่างไรนะครับแต่ของทางคมนาคมเนี่ยเขียนกว้างๆนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ทางสมาชิกก็จะติดใจได้ว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงไม่มาตอบกระทู้นะครับ อันนี้ท่านจะชี้แจงหรือท่านจะตอบกระทู้ด้วยตัวเองเลยครับ ชี้แจงนะครับครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพคะจากประเด็นคำถามของท่านสมาชิกสักครู่นะคะในเรื่องของการมอบหมายงานค่ะถึงแม้ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะมอบหมายงานขนส่งทางบกให้ท่านสุรพงษ์ขสมก.ได้มอบหมายงานให้ดิฉันแต่เนื่องจากสองหน่วยงานนี้มีความเชื่อมโยงกันการลุกตอบกระทู้ใดๆดิฉันไม่ได้รู้สึกกังวลใจเลยค่ะแต่การตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาถ้ามีการตอบกระทู้ที่ไม่ครบถ้วนด้วยข้อมูลก็จะทำให้พี่น้องประชาชนคลาดเคลื่อนและคำถามของท่านสมาชิกก็ไม่สามารถตอบให้กระจ่างชัดนะคะซึ่งครั้งหน้าท่านสุรพงษ์ได้รับปากแน่นอนค่ะว่าจะมาตอบกระทู้ของท่านสมาชิกนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมว่าพอสมควรนะครับประเด็นนี้
ท่านประธานครับ ครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตหารือสักเล็กน้อยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องกระทู้ถามครับ
ครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิโรจน์พิญโยครับพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองในฐานะวิปฝ่ายค้านครับผมเคยลุกขึ้นหารือสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับการที่กระทู้ถามของทางสภาผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถามสดหรือกระทู้ทั่วไปมีรัฐมนตรีหลายท่านที่มาตอบกระทู้แต่บางท่านไม่มาตอบกระทู้เลื่อนกระทู้แล้วก็ผมได้หารือกับทางท่านประธานรัฐสภาท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาว่า เราจะมีกระบวนการอย่างไรในการที่จะให้กระทู้ถามสดที่โควต้าตกไปแล้วต้องไม่ชิงโควต้ากันต่อเนี่ยจะมีการงดเว้นข้อบังคับการประชุมเพื่อให้เป็นกระทู้ถามสด4กระทู้เพื่อชดเชยกับการที่ทางรัฐมนตรีไม่มาทำหน้าที่ตอบกระทู้ได้หรือไม่ซึ่งก็เท่าที่ฟังคือไม่ได้ครั้งนี้ก็เลยทำให้ท่านกัลยาพัฒน์ต้องมาถามใหม่ในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มาตอบเช่นเดียวกันครั้งนี้ถ้าเกิดเราจะเลื่อนของท่านศุภณัฐไปตอบสัปดาห์หน้าหมายถึงต้องไปกินโควต้ากระทู้ถามสดสัปดาห์หน้าอีกใช่หรือไม่ซึ่งคำถามคือทางพวกเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมีเครื่องมือในการที่จะถามคำถามที่ฝากมาจากประชาชนอยู่ไม่มากนะครับท่านประธานแล้วเล่นไม่มาตอบเลื่อนตอบอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ตอนนี้ผมทำการขอสถิติการไม่มาตอบกระทู้ของท่านรัฐมนตรีทุกท่าน ไว้ทางกับทางสำนักกระทู้ของสภาผู้แทนราษฎรแล้วซึ่งยังรอคำตอบอยู่ ถ้าจะให้ดีผมว่าเอาอย่างนี้ไหมครับเพื่อตอบกับนโยบายสภาโปร่งใสของทางท่านประธานผมเสนอให้มีการเปิดสถิติรัฐมนตรีที่มาตอบและไม่มาตอบกระทู้ทั้งหมดของสภาเลยว่ารัฐมนตรีท่านใดให้ความร่วมมือกับการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากน้อยเพียงใดเพราะนี่คือหน้าที่ของท่านในทางรัฐบาลที่ต้องมาทำหน้าที่ตอบคำถามที่ฝากมายังพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงขอเรียนท่านประธานหารือครับว่าเปิด สถิติเลยครับว่ารัฐมนตรีท่านใดไม่มาตอบกระทู้บ้างซึ่งทางท่านมณพรผมขอกล่าวชื่นชมนะครับท่านมาตลอดเคยถามกระทู้ตอบกันท่านก็พยายามจะตอบอย่างเต็มที่แต่ว่ายังมีอีกหลายท่านในรัฐบาลที่ผมเองยังไม่เคยเห็นหน้าเลยครับเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็เรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับเรื่องของการตกลงเรื่องเวลาในการถามตอบกระทู้นะครับก็อยากให้ทางวิปรัฐบาลแล้วก็วิปฝ่ายค้านได้หารือกันนะครับในสมัยประชุมที่แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสให้เติมได้ถึง4กระทู้สดนะครับก็ยังเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีต้องประสานงานให้เรียบร้อยผมไม่มีปัญหานะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกในการถามตอบนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือการมาตอบของรัฐมนตรีเป็นสิทธิ์ของท่าน นะครับแล้วก็ไม่ได้มีสภาพบังคับในรัฐธรรมนูญเพียงแต่ต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าติดภารกิจใดจึงจะไม่สามารถตอบกระทู้สดได้นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็รับชมอยู่ก็จะทราบเรื่องนี้เองนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของการเปิดสถิติการตอบกระทู้ไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถามสดด้วยวาจากระทู้ทั่วไปและกระทู้ที่ตอบในราชกิจจานุเบกษานะครับจะมีการสรุปแล้วก็รวบรวมและเปิดเผยในตอนปิดสมัยประชุมนี้ครับ ครับขอบคุณครับ